อย่างแรกเลยที่เราต้องทำก็คือเปลี่ยนท่อ หลังจาก episode ที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ไปซื้อ Lexus ls 400 จาก Facebook ได้ราคา แปดหมื่นหกพัน บาทนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะเอามาเก็บงานเก็บทุกอย่าง แล้วก็เปลี่ยนท่อจะแต่งด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้นะครับ ตอนนี้นะครับมีคนคอมเมนต์กันมาเยอะมากเลยแบบว่าอยากจะแบบว่าดู episode สองกับรถคันนี้เลยวันนี้ก็จะแบบเก็บงานอย่างแรกเลยที่เราต้องทำก็คือเปลี่ยนท่อ
แน่นอนครับ v8 ต้องได้กับท่อดังๆ
ขอ ผมก็มาที่ Art Causing นะครับ คือที่นี่ผมเคยเอารถมาทำแล้ว รู้เร็วที่งานเร็ว รู้สึกว่าวันเดียวได้นะ ตอนนี้ขึ้นฮอยแล้วนะครับ เริ่มทำแล้วเหรอครับ วันเดียวเสร็จแป๊บเดียว
เสร็จแล้วโทรบอก
อ๋อ
ไปเที่ยวก่อน
ไปเที่ยวก่อนใช่ไหมครับ ไม่แต่ว่าเมื่อกี้คุยกับเขาเขาถามว่าพี่อาร์ตใช่ป่ะตัวเจ้าของร้านนะครับเขาถามว่าอยากได้เสียงโทนไหนบอกเอาลั่นอย่างเดียว
เราลั่นอย่างเดียวครับเราเราไม่เน้นโทน
เดี๋ยวเราจะยิงตรงเลยไม่ต้องมีหม้อพักไม่ต้องอะไรเลยกลิ่นน่าจะมาพูดเลย
ใช่
โอ้โหสตาร์ทที่สตาร์ทที่อยู่กันไม่ได้อะ
ไม่น่าเหลือ
เต็มที่เลยนะครับพี่จะตัดจะอะไรเต็มที่เลยครับ
เออรถใคร
คือขั้นตอนแรกนะครับเราจะทำท่อใหม่นะครับแต่ว่าผมมี plan อย่างอื่นอีกนี่ยางสิบปี
เดี๋ยวเปลี่ยนยางด้วย
ยางสิบปีครับ
ควรค่ากับการเปลี่ยนอย่างยิ่ง
ดูดิ
เนื้อแข็งหมดแล้ว
ล้าวหมดแล้วเนี่ย
ดูนี่ดิดูนี่ดิปีสองพันสิบสี่ครับยางนี้นิ้วจิกไม่เข้าอ่ะคือเนื้อยางแข็งมากเลยเนี่ยเนื้อยางครับผมเด็ดเลย
เนื้อเนื้อเหมือนผ้าสมเด็จ
เนื้อผม
ใช้โซแนกเหรอครับต้องใช้ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะครับ
ไม่อะไรอันนั้นลูกค้าเราไม่เกี่ยว
สปอนเซอร์
ไม่เกี่ยวกับเขา
แพทบอกเขาเปล่าเอาท่อมานะเหมือนพวกสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยท่อมาขึ้นฟ้าอย่างเงี้ย
เออแล้วปลายท่อเราคุยกับเขายังว่าจะเอาแบบไหน
คือน่าจะเลือกได้สองแบบว่าไปโชว์หรือไม่โชว์โชว์ไม่ได้
เออเราเอาแบบไหนดี
มีไฟล์ไหมคะสนใจ
อ๋อ
สนใจเลือกไป
เฮ้ยขึ้นไปดูปลายอะ
ไปไทเทไปไทเท
ไปให้เดียว
อ๋อคือเวลามา
ให้ขึ้นลิฟต์ค่ะ
โอ้
โอ้โห
มีลิฟต์ด้วย
เออ
เฮ้ยแล้วเอาท่อไฟท่อครับผมอีกเปล่า เฮ้ยไฟท่ออย่างเงี้ยสวย
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้หันลงสีฟ้าเทเท
เอา ปกติปลายท่อเดิมมันจะออกคู่ใช่ปะ
ใช่ออกคู่แต่หันลง
หันลงฮะเอามาไปใหญ่อะเออ
ไม่ได้ไม่ได้ไปเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ลั่นเดี๋ยวไม่ลั่น
ไม่ไม่คือจริงๆแล้วอ่ะผมกำลังคิดอยู่ว่าเราแต่งเรียบหรูเราเสียง
นี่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 เพิ่งมาเรียบหรูใช่ไหมนี่คือมาท่อเพื่อมาทำเรียบหรูต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้สีฟ้าเทเท
ไม่คือตอนแรกผมมาคิดว่าเราจะแต่งแบบแนวแบบเรียบๆไหมเราแบบหรูๆหน่อยอะไรอย่างงี้แต่เอาจริงเสียงมันก็ไม่ไม่หรูแล้วแหละสตาร์ททีกลิ่นน่าจะแรงเลย
อ๋อแน่นอนแคทไม่เหลือแล้วตอนนี้
คือเพราะตอนแรกแคทมันก็ไม่เหลือนะนะ
ไม่น่าเหลือแล้วเดี๋ยวรอเขาแกะมาดูว่าเหลือหรือเปล่า
เออเดี๋ยวต้องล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 งไปดูเขาทำงานเร็วมากเลยนะมาถึงเนี่ยถอด
รอดู เนี่ยแป๊บเดียวแกะ
แกะเสร็จแล้วเนี่ย
แกะเสร็จแล้ว
ท่อจะเสร็จแล้วยังเลือกปลายท่อไม่เสร็จ
ยังเลือกไปทำไหม
โอ้ยนี่สวรรค์เนี่ยชัด
โอ้ จะได้ไม่ต้องรอสั่งของอะไรตีตุนหมดเคยมีคนทำออกข้างไหมครับออกด้านข้างประตูครับ
อ๋อเอ๊ะตอนนั้นรถ
จะเป็นคนแรกเหรอแพท
ออกออกหน้าแล้วล่ะ
ได้
ย้อนออกหน้าไป ย้อนออกหน้ารถเหรอ
เฮ้ยโอโอไอไอที่มันออกกระโปรงหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นตอนแรกดิวว่ามาตัดท่อนะไม่ใช่มาตัดฝาโปร่งพร้อมมากเลยเนี่ยก็มีทุกอย่างเลยคือแบบไม่ต้องรอมาถึงปุ๊บทำได้เลยอ่ะ
ใช่
เคยดู Fast and Furious แบบภาคแรกวะที่แบบว่าแม่งสั่งของวันแรกอันนี้เด็ด
ทำไมฮะ
tonight แบบต้องการคืนนี้
อ๋อแล้วก็เอาเอารถกระบะไปใส่เลยนะ
เออ
เออเนี่ยแหละ
Five minutes.
สรุปว่าเราไม่ต้องมีปลายนะก็คือออกงั้นเลยข้างล่างใช่ปะ
เออก็ลงหันลงธรรมดา
เดินหันลงเพราะมันไม่เห็นอยู่แล้วนะ
ลงเหมือนเดิม แต่มันไม่เห็น
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราโชว์ท่อจริงๆก็น่าจะแบบว่าเลือกปลายเลยแต่ว่าอันนี้มันไม่โชว์ไงตอนเน้นแบบว่า sleeper
กระทืบไปเสียงดังเดียววิ่งไม่ไป
เฮ้ยแล้วนี่คืออย่างนี้เลยเหรอ
ไม่เหลือแล้วก็วันนั้นหนูไปแล้วพอไง
มันน่าจะพ่นออกไปหมดแล้วอ่ะจริงๆมันก็มันก็เหมือนจะยิงตรงอะนะ
ก็มีมิดไพป์อยู่อะที่นั่นน่ะ
อ๋อจะบอกว่าช่วงล่างเนี่ยบอกทุกอย่างโอเคอยู่นะ
แล้วช่วงล่างนะเพิ่งสังเกตเนี่ยเปลี่ยนเป็น เค วาย บี มาแล้วโช้ค เค วาย บี
โช้คใหม่มาแล้วถึงบ้านเราขับนุ่มนะ
มันขับโอเคเลยอะนี่นะครับตะกี้เจอตะปูแต่ว่ามันฝังเข้าไปแน่นมากจนแบบลมมันไม่รั่วเลย
ระหว่างเรารอแบบว่ารถเรากำลังทำอยู่นะครับผมก็จะมาดูรถเต็นท์แถวนี้นะครับเราจะลองดูว่าแถวเนี้ยมันมีแบบว่า project car คันต่อไปไหมของพวกเราอะไรเงี้ยดูว่าแบบการรถอะไรน่าซื้อแถวนี้เพื่อนๆรอเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งราคาเดี๋ยวทำทุกอย่างเก็บทุกอย่างให้เสร็จนะครับแล้วเดี๋ยวจะตั้งดูถ้าใครสนใจนะครับติดตามดูได้เลยนะครับว่ารถคันนี้ตอนต่อไปจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้ผมก็จะขายแน่นอนนะครับเฮ้ยคันแดงนี้
หนักไปบ้างแพท
ดีวะ
ก็เอาแต่เครื่องหกสิบธรรมดาทั่วไปเครื่องเดิมเลย
เครื่องเดิมเลย สอง เจ
เครื่อง สอง เจ ใช่แต่ว่าไม่ใช่เทอร์โบ สอง เจ ธรรมดา
เฮ้ยดูดีนะเนี่ยเป็นไง Crown คือตัวเนี้ยมันใช้เครื่อง สอง เจ แต่ไม่มีเทอร์โบนะครับ Pop the hood เหรอ ไปดูดีกว่า
เนี่ยเครื่อง สองเจ
โอ
ทู เจซี
้
no shit
โอ้
ได้สวยแล้ว
อันนี้สวยจัด
พี่ครับ คันนี้ขายไหมครับ
ขายนะ
เท่าไหร่ครับ
ขายเท่ากันเลย
สองเก้าเก้า
เก้าเก้าใช่
แต่ตัวนี้ตัว สี่ร้อย ตัว facelift แล้วเนาะ
พี่เอาคันนั้นไปขายมาซื้อคันนี้เถอะ
เออคันนี้ตัว facelift แล้ว
สวยจริงอันนี้สวยสวยแบบไม่มีข้อกังขาเลยอะ
แล้วรถผมล่ะ
เขาทำสีมาปีที่แล้วหนึ่งแสนบาทเนี่ย คือคันเนี้ยเขาอะเก็บ แต่เผอิญว่าตอนเนี้ยรถเขาเริ่มเยอะเริ่มเยอะเขาก็เลยไม่มีที่เก็บนะเขาเลยมา return รถเฮียไปคันได้คันนี้นี่คุ้มโอ้นี่เดิมๆเลยกิ๊บกิ๊บเลยอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีแตกหักเลยนะ
ขอบคุณนะครับ
ได้ครับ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 
ขอบคุณนะครับ โอเคตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับรถเสร็จพอดีเสียงอย่างดัง
ตกแรงมากดูดิ
แล้วเราจะได้เสียงรถไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้
สตาร์ทอัพครั้งแรกโซสตาร์ท ไอ้เด้ มันโดดเว็บ กี่รอบ
ยังไม่ถึงสามเลยสองนิดๆเอง
เว มึงเวลายดิเวลายดิ
เดี๋ยวหูแตก
เออเวลายเลย
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก โคตรดังเลย โอ้ยควันเต็มร้านเลย
ควันมันมาจากน้ำมันตอนเจียนะครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับตัวรถนะครับ
ไม่เกี่ยวกับตัวรถมันคือน้ำมันที่มันค้างอยู่ในท่อ
น้ำมันดัดท่อเขาบอกน้ำมันดัดท่อ
อ๋อน้ำมันดัดท่อตกใจรถดูดเวฟอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนยางกันก่อนต่อไปนะครับยางเราพร้อมแล้วไป
โอ้ย
ต่อไปเดี๋ยวจะตั้งศูนย์ล้อนะครับมันจะได้หายแบบว่าเอ็นขวา เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับสี่เส้นยางปีใหม่ดอกคมๆโปรเจกต์นี้สนุกเลย
น่าจะนุ่มมันเยอะเลย สนุกใช้ได้เลย
สนุกจัดเลยเมื่อกี้เราดูเบรกนะฮะก้มดูเบรกเบรก
ใช่เบรกก็ยังเหลือ
เบรกยังเหลืออยู่
ทั้งสี่ล้อเลยใช่
เดี๋ยวต่อไปคืนนี้เลยผมจะกลับบ้านไปเก็บงานกู้ข้างในภายในเช็ดล้างทุกอย่างให้สะอาดเยี่ยมเลย เดี๋ยววันนี้จะเป็นวัน Big Cleaning Day นะครับ คือเราจะแบบว่าทำความสะอาดทั้งคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายใน ห้องเครื่องอะไรทำใหม่ คือจะเก็บทุกซอกทุกมุม จะกู้ให้กลับมาใหม่เดี๋ยวดู before and after กัน พูดเลยคันนี้นะครับ ตอนนี้นี่คือสภาพเนี้ยบมาก คือถ้าเพื่อนๆมาดูเนี่ยข้างในเนี่ยตอนนี้คือแบบว่าเหมือนรถใหม่ พวกข้าวตรงประตูอะไรพวกเนี้ย คือไม่มีนะ คือรู้สึกน่านั่งมากเลยดูดิ แล้วดูพรมข้างล่างคือเก็บให้ทุกอย่างเลยอะ คือตอนนี้สะอาดมาก รู้สึกว่ารถแบบว่ากลิ่นหอมด้วย แต่ก็ยังไม่จบเท่านี้นะ คือเดี๋ยวผมอ่ะจะไปเปลี่ยนผ้าเบรก Nexter สั่งมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะทำ Apple CarPlay ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ขับแล้วมีจอดูแบบแมปอะไรได้ เปิดเพลงได้ชิวๆ ถ้าทำไปตอนนี้เปลี่ยนยางให้สี่เส้น มีเปลี่ยนท่อท่อเดิมเก็บไว้อยู่นะครับ เครื่อง v8 นะครับ หนึ่ง ยู แซด เราจะขับให้ดูอีกรอบหนึ่งไปกัน
กากลัว กากากลัว
เป็นไงเพื่อนๆโคตรดังอ่ะ อาทอซิ่งประกาศตีอยากได้แบบไหนเอาแบบนั้นได้เลย นี่แต่ว่าพอเราขับไปช้าคือเกียร์ดีมันก็ชิลนะ
เอ้ยโอเคมันมันไม่ดังอะไรเงี้ยโอเค
เออเห็นนะ คือพอมันเกิน หนึ่งพันห้าร้อย รอบแล้วมันจะแวดเลย
ขับทำงานได้
ขับทำงานได้ คือชอบแบบในเครื่องใหญ่ทั้งทีฮะสตาร์ททีมันต้องแบบวุ้มเนื้อฮะ แอร์แบบเย็นฉ่ำแล้วจริงๆ คือปกติคนคิดว่าแบบรถเก่าแล้วแอร์จะแบบห่วยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะจริงๆไม่นะ
เอาเอาเงี้ยเหรอ
อันนี้คือแบบปิดกระจกแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวจะปิดคลิปท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามชมนะครับ ตอนต่อไปคันนี้ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวจะมีการใส่แบบว่าของแต่งในนี้เพิ่มขึ้นไปอีก ก็คือแต่งแบบใส่ Apple CarPlay ที่วัดลมยางอะไรอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวลองดูก่อน แต่เบรก Nexter มาละกำลังมาติด
งด bye bye หน่อย
บ๊ายบาย <laughs>
ราคากัน
อ๋อ
ราคากัน
ได้ครับ